ชื่อ ชิโนรสพันทวีนะครับ เป็นสถาปนิกครับ จะเรียกตัวเองว่าสถาปนิกท้องถิ่นนะครับ หรือว่า local architect บริเวณภาคอีสานนะครับ เป็นหลักแสงแสงอะไรที่จะสื่อสารคำว่าร่มเย็นได้มากที่สุดคือแสงที่มันร่มแล้วก็รู้สึกเย็น พอมันประกอบกันก็เลยมันจะได้กิมมิคทั้งชื่อที่คล้องกับ ชื่อออฟฟิศด้วยสตูดิโอด้วย แล้วก็แสงร่มที่เราดีไซน์ให้อาคารมันร่มแล้วก็ ดู อยู่แล้วสบายแล้วก็เย็นแรงบันดาลใจมาจากเล้าข้าวที่อยู่ที่บ้านแล้วก็เล้าข้าวที่ไปพบเห็นตามภาคอีสานเนี่ยครับอาจจะสังเกตเห็นช่องเปิดที่ต้องการให้เห็นโครงเหมือนเล้าต้นขั้วมันก็คือเล้าข้าวนี่แหละเราจะทำยังไงให้ พื้นที่ภายในที่ถ้าเป็นบ้านไม้ธรรมดาเนี่ยมันจะดูทึมๆเนาะก็เลยใช้ texture ที่เป็นสีขาวมาตัดกับขอบวงกบให้มันดูสว่างสบายตามากขึ้นถ้าสังเกต volume ของอาคารเนี่ยจะค่อนข้างสูงแต่ว่าผมก็จะไม่ห้อยอะไรลงมา ให้มันรบกวนปกติถ้าอยู่จริงๆเนี่ยผมก็จะเปิดเฉพาะจุดเพื่อให้เรามีสมาธิมากขึ้นจริงๆมันจะมีสองส่วนที่เป็น ส่วนสตูดิโอนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นห้องน้ำสตูดิโอเนี่ยจะมี ช่องแสงด้านบนที่ให้ได้ทั้งระบายอากาศที่เป็นบานเกล็ดนะครับเพื่อให้แสงเข้ามาในตอนกลางวันเพื่อผมจะลดการใช้ปริมาณแสงสังเคราะห์ ลงนะครับแล้วก็ให้แสงธรรมชาติเยอะที่สุดแสงเช้านะครับจะมาทางทอดผ่านชายคาที่มีชานแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยอพอมันอากาศมันชายคามันร่มทั้งหมดเนี่ยมันจะทึมๆนิดนึงอ่าช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่มีสมาธิที่สุดแล้วก็ช่วงเย็นที่แสงพระอาทิตย์จะตกที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทะลุระแนงกระจกฝ้าต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็อ่ามันบอกเวลาแล้วว่าเราควรไปหาอะไรกินได้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ตอนคืนนี่คือที่ดีไซน์ไว้เนี่ยต้องการให้ อ่าพอมันมีระแนงกับมีโครงข้าวเนาะแสงตอนคืนที่เรามองจากข้างนอกเนี่ยจะเป็น เหมือนภาพ silhouette ที่มีเส้นระแนงแล้วก็มีแสงย้อนออกไปไม่มีความชัดแบบ silhouette ซะทีเดียวอ่าแต่ก็ได้ mood tone ประมาณนั้นจริงๆผมตั้งใจให้การทำงานไม่ได้ ไปลุกล้ำวิถีชีวิตรันในหนึ่งวันที่เราอยากมีความสุขทั้งวันอะไรเงี้ยครับถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยแสงธรรมชาติผมว่ามันจะทำให้เราได้รับพลังงานที่ออกอยู่รอบๆจริงๆไม่ใช่แค่แสงนะครับเป็นทุกอองค์ประกอบที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยผมเรียกส่วนตัวว่าดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอ่านะครับ มันก็สะท้อนไปกับผลงานได้ด้วยว่าถ้าเราอยากให้คนอยู่ใน ลักษณะแสงแบบไหนเนี่ยเราก็พยายามดีไซน์ให้ออกมาเป็นแบบนั้น